นมัสการครับปู่ครับ
เจริญพรเด้อโยมพ่อบุญพาโชคพารวย
บุญผ้ารวยบุญผ้าโชคครับ
บุญพารวย กับช่องไหนเนี่ยล่ะนี่นั่น
ช่องไหนเนี่ยมีคน มีโชค
คนมีโชค
ใจบุญพาโชค
ใจบุญพาโชค
คองผ้ารวย
คองพารวย
แล้วก็บุญนำโชคครับ
บุญนำโชค
ครับ น้องแมวนี่ได้มาตัวใดปู่
มันอยู่ในอัน มันอยู่ในอัน ในอันนั้นมันอยู่ในอัน อยู่ในบาทเนาะเฮ็ดในบาทเฮ็ดน้ำตาเทียนนะ
ครับผม
มันที่นี่82กับ15
82กับ15นะปู่เนาะ
82กับ15
เลขน้องแมวเนาะ
เลขน้องแมว82กับ15
มันสิจับคู่กันเลยเนี่ยมันสิบ่อนยายกันเนี่ย
ครับ
น้องแมว
82กับอยู่คู่กัน
มันแลนที่แรกนี่มันมาที่แรกนี่มัน คู่แรกนี่มันเป็น2แล้วมันก็ ไปวันนี้มันก็ว่าเป็น8เพราะถ้าเป็น8แล้วมันก็ติดกันเลยนะเยี่ยมติดกันเลย มันเป็น1กับ5ก็ติดกันเลยเขาจะเอาน้องแรกด้วย
โอ้เข้าเจ้าน้องแรก
ก็เลยมักเขาจะว่าเอานี่ละบ่เล่นหลายดอกเปิดไปเบิ่งช่องใดนี่โอ้ยใน YouTube เต็มมันหลายแต่ว่า กระสอบนึงก็บ่พอดอกเงินหลวงปู่เอาตัวนี้แหละว่า
เลขน้องแมวเนาะปู่เนาะ
น้องแมวน้องแมว
ครับ
น้องแมวกับอัน เด็กอันเขาเจ้ามาเจิมรถ
โอ้
เขาเจ้ามาอาบน้ำมนต์มันเข้ากันเลย
วงในบ่ได้มาคือเขาเจ้าบ่ปู่ งวดนี้
มันได้914
อันไหนล่ะ914ปู่
เขาเจ้ามาอาบน้ำมนต์ไหม
โอ้เขาเจ้ามาอาบน้ำมนต์ได้914เนาะ
ก็มาเจิมรถมาเจิมรถกับ914
ครับผม ครับ
บางคนมักนี่โอ้ยมัก82นี่แหละ
ครับ
กับ15 15นี่เอา9ใส่9 915
915เลยบ่ปู่
9ใส่หลักร้อยมันมีอยู่8901เนี่ยคู่ตัวเด้อหลักร้อย หลักร้อย
ครับ
งวดว่าหันนี่เขาหลักร้อยอยู่เด้
ครับผม
8มันก็มีว่าหันกับ7 8 9
ครับ
0เนี่ย7 8 9 0มันก็เข้า
ครับ
89นะ
มันเข้าหลักร้อยแปด
งวดวันหนึ่งหันนี้เราว่า
89
8910งวดวันหนึ่งหัน
อัน
งวดที่ผ่านมาบ่แม่นบ่ปู่งวดนี้ได้อีหยังน่ะ
งวดที่ผ่านมามัน คน6 6 8 8 8 6กันนั้น8 6 7เนี่ย
โอ้อันนี้งวดนี้ได้ตัวไหนมานี่ปู่
งวดนี้ได้อันมันออก
ปู่
8
หลักร้อยมีอย่างแน่ค่ะปู่
9 0 1
8901
หลักร้อยเด้อหลักร้อยงวดก่อนนี่มันได้
ครับหลักร้อยครับ
แบบมันได้8ด้วยงวดก่อนเนี่ย งวดก่อนนี่ได้8 <coughs> ก็ที่ได้8นี่มันออก ตัวใดล่ะงวดก่อน905เขาตั้ง905
ครับ
เขาก็ตั้งหาไหม
ครับ
เขาตั้งหาปุ๊บแล้วก็หาแล้วก็6 7 8เนี่ยมันมา8นะ
อืม
8 6 7
ครับ
วันนี้มันก็มา วันนี้มันมา6วันนี้มันมาได้ ตัวใดลักมันออก3ตัว618มาล่ะ
ครับ
618นี่เขาผมว่าตั้ง8บัดนี้
ครับ
8 8 9 0 1นี่ละหลักร้อยเนี่ยหลักร้อย
ครับผม โอ้
ได้ตัวไหนมาได้2ตัวเขาเอาใจเลยนี่ เอาจากนี้ได้ยงพอได้
ครับผม
เอาจาก 9ไปหา 01
สี่ เจ็ด ห้าเจ็ด
เอาจากเก้าไปหา01
นี่ละมันจนว่ามันที่เข้าตัวนี้หลาย
ครับ
มาในเก้า915
ครับ
016มันได้เปิดคำนวณนะ
ครับ
แต่คำนวณไปอย่างนั้นล่ะ คำนวณ
อืม
วันเสาร์
ครับ
เอาไม่แน่ๆเลยคำนวณนี่
แต่ว่าเลขอันเลขน้องเดียว ได้82กับ
หนึ่งค่ะ
15เนี่ยแต่ว่าบ่ได้ตีเอาคู่โตเด้อ
ครับ
เอาตีเอาตรงๆมาเลยนะ
ครับ
ยังเสียผูกก็ไม่ได้มาอยู่เขาเจ้าสิมาอยู่
โอ้เสียผูกข้อนี่จีโอ้แปลว่าเลขเสียผูกข้อยังบ่ได้นะปูละ
มื้อนี้ละ มื้อนี้ละมื้อ แรกขนาดเขาเจ้าสิมาเขาเจ้าโทรมาบอกอยู่
เลข600,000ได้ไปปูเลข600,000
6 6อัน06แสนกะ9 941เนี่ยยังพอ
941เนาะ
หางเดียวได้เนี่ย600,000
โอ้เลข600,000ในมาหางเดียว941
ซ่อง600,000บ่ ซ่อง 600,000เงินใด
บ่ บ่แม่นแซงไอ้บ่แม่นซ่องเขาเจ้าเอิ้นว่าสูตร600,000
ถูก 600,000
โอ้
เขาเจ้าถือน้ำแหม
ครับ
เขาเจ้าซื้อเขาเจ้าถือ600,000เขาเจ้าหมดหนี้หมดสินเขาเจ้าว่าโอ้ตก้
โอ
เขาจะให้ตั้งสูตร600,000
เรียกว่าสูตร600,000
ครับ
เออ
มันไม่เกิน
หางเดียวมีหางเดียวกับ914นี่ว่านี่นะจะมาคือกันแล้วเนี่ย
ครับผมครับ
914แต่ว่าเลขกันน้องแมว เขาเจ้าก็มักบางครั้งเขาเจ้ามา
อืม
เอาข้ามตะกอนเนี่ยข้ามก้อนผลข้ามนี่เขาเจ้าว่าเกี่ยวกับข้อสิมาหมดเลย
ครับโอ้มาแรงเสียปูข้อที่เขามาบ่ปู
เออ มาแรงเกี่ยวกับข้อมันสิมาอยู่คนโทรมาบอก
ครับ ก็เพื่อนปูมักตัวไหนมานี่เลขไอ้ หลายๆที่เฮาได้มานี่หลายๆสูตรที่เฮาผ่านมานี่ ปูมั่นใจตัวไหนมามั่นใจเลขน้องแมวของมั่นใจหยัง
สูตรที่ผ่านมา สูตรที่ผ่านมาหรือว่าสูตรเดินพวกกันวันเสาร์นี่เนาะ
ครับ
มักนี่เด้อ ลัก8นี่มัก82กับ85
82กับ85เนาะปูเนาะ
บานนี้ ลักเก้านี่มัก92ตัวเดียวเลย
ครับ
ตัวเดียว เลขสามตัวก็016 915 เท่านี้ละ
ครับ โอ้016915
เลขคำนวณได้เลย
อืม
เลขคำนวณไม่ตัวใดเนี่ย
สองตัวบ่ปูเลขคำนวณน่ะ016กับ915นี่บ่ปู
นี่ละ คำนวณวันเสาร์มันได้ตัวนี้นะหนึ่งมาแห้งนี่หนึ่งนะ
ครับ
หนึ่งมาแห้ง
ให้ว่า ให้ว่าเอาแต่ตัวมากเด้อปูเด้อ
ตัวโตมากเลยละ
มัน นะเอาแต่ตัวมากก็มันสิได้เนื้อๆเน้นๆนะมันสิได้
โอ้ยอยากได้หางเดียวได้ดิอยากคือ
อัน
ขีดมันหางเดียวคนไม่ตกเงินเดียวมัน82จริงนะ
โอ้ ให้ว่าปูมากพิเศษ82ไปเลย
82มากเลย
ครับ
82มันเข้าเลขคำนวณบ่ปู
มันก็เขาอันแปดตัวนึงแล้วแต่ว่าสองมันมาสองก็หาว่าใช่ไหม
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเลขประจำวันมันมี158 157ไหม
อืม
อืม
ตอนนี้ล่ะมันอาจจะออกนี่ล่ะมันจะออก ว่ามันจะออกว่านี่ล่ะ
เนาะ
เลยขึ้นไปให้
ไม่ใช่เลขประจำวัน
1516นี่ละ
ครับ
1516แต่ว่า17กับคันเดียวมัน คำนวณมันสูตรคำนวณคันเดียวหลายตัวมันก็ได้หลายตัวอยู่
เลขประจำวันไม่ใช่ตัวนี้
ครับผม
แต่มันมี6ตัวไหม
ครับ
ก็จับไปกันมันก็ได้15 58 75 57ตัวแล้วมันหลายตัวด้วยกันเดียว
ครับ มันหลายตัวเอาแต่ตัวปูเน้นๆรถนะต่อเอาแต่ตัวปูมากรถคือว่ามันสิมานะ
เอา นี้ก็ไป เอาคือว่าสิมาเอาตัวนี้เข้าไปเอาร่วมพอทุ่มได้ บอกแอปที่รถ
บ่ครับครับ
82กับ92ตัวนี้ละ
82กับ92
ขึ้นเลยว่าต้องไปขายเขาเนี่ยเอา
บ่ขายเขาครับบ่ขาย มันเบิดแล้วมันบ่มีขาย
แล้วมันจริงมันจริงมันหมดเราเห็นบ่บาด
<laughs>
ไม่กินมันเนาะก่อนเลยต้องอาศัยหลวงพ่อ
เบิดก็แห้งแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อาศัยหลวงพ่อเอาไปวัดไปว่าก็ได้
ครับ ก็สิได้ไปหาปูหุ่นแล้วอยู่หุ่นแล้ววันนี้
โอ้ยที่พวกกันเขามารอดกินบาท
82กับ92ที่
โอ้ อันละครับ เอาตัวนี้ละเอามัก82ครับ 29นี่ละ
ครับ เอา82กับ29เนาะตัวเน้นปูเนาะ
ตัวนี้เน้นตัวนี้เล่นนี่มักเน้นมักคักเลย
เอา2992นี่ละอันเดียวกันเนาะปู่เนาะ
เน้น 100% เลยว่า กับที่นี่ตัวไหนนี่ ซื้อ จงไว้แต่ซื้อน้ำปูน้ำปลาทั้งนี้แหละ
<laughs> ถ้าเดียวมันหลุดดิ
เดี๋ยว พอออกกลับมาแต่หน้า แต่ไถหน้าบ่มีได้กินเนี่ย
อืม
แกกินได้กินกับน้ำปลาก็แซ่บอยู่เนี่ย
แซ่บอยู่น้ำปลาก็เลย
มันหิวมาก
ครับ
จังว่ามันฮ้อนเดือนหาโยมพ่อนี่คือบ่ทันได้ตกอยู่ฝนเนี่ย
ครับผม
ยังว่าก่อนมันตกมานี่ว่าเห็นให้เกิดบ่ค่อยดีว่าคั่นเกิดคนได้กินหลายอยู่
โอ้ยเนาะหดเห็ดไข่มาปนปิ้งดีๆหอมๆปนได้เนาะปู่เนาะ
นี่น่ะปนแห้งๆโอ้ยแซ่บคักเลย
อืม ปู่ลายามมันเกิดก็สิได้ไปหาปู่แล้วก็สิได้กินเห็ดไข่
โอ้ยแล้วก็มาสู่ข้าเจ็บแตกเนี่ย มือดอก เพราะว่าปุ๊บดิเก็บไปจัก กระตานึงเลย
ครับ <coughs> เจ๊มันหลาย
ใส่ข้าวหมูเนี่ยเขาจะบ่ใส่ถ้วยเลยเขาจะมาแต่อัน ใส่กะละมังนะ
โอ้ใส่กะละมังพุ่นละจีมา
บ่แล้วประเทศร่วมกันแม่ผู้นั้นเฮ็ดเข้มผู้นี้เฮ็ดจางมันเลยผสมผสานเลยพอดีเลย
โอ้
ผู้นั้นได้แกงอ้อมผู้นี้ได้ผสมผสานกันแล้วได้กะละมังนึงกันเลย
ครับ เออมันพอดีกันจี
นี่ละนี่ละ
ครับผม
22ครับ28นี่ละโยมพ่อ
ครับผม
นี่ละตัวนี้ละไปบอกแอฟที่ซื้อรถนี่ละมักแห้งมักเพราะว่ามันเข้าสูตรเนี่ย
ครับผม
เนี่ย งวดก้อนนี่งวดก้อนนี่โยมพอเบิ่งเด้อสูตรเด้อ
ครับ
เบิ่งสูตรเด้องวดก้อนนี่มันออก867เมื่อล่ะ
ครับ
นี่ละตั้งเจ็ด ตั้งเจ็ดไปไล่ไปมันสิฮอดหกตัวเขาก็หยุดแม่นี่
ครับ
789012นี่
ครับ
บาทมันจะได้ 720918 มันเป็นหกตัวหกกับเก้าตัวเดียวกันนี่สามตัวเลยนี่
ครับ
เนี่ย สูตรก้อนนี่ไหม
อืม
บาทนี้งวดนี้เขามาตั้ง 8พอมันออก618เขามาตั้ง8 8 9 8 9 0 1 2 3มันก็ได้ 831092นี่เลยเอาเนี่ย09โอ้029เนี่ย029ได้ประกาศเลยบัดนี้
เอาไปเก็บ ครับ
มันก็ออกที่นี่ละ เอาสั่นละเด้อ
ครับผมโอ
พ่อ้ เต็มหน้าที่แล้ว
โอ้หลายเติบเลยดิปู
พ่อให้พ่อไป
ให้พรเลยปูบัดนี้ให้พรจ้ะ
พ่อ FC เด้อ FC ของหลวงพ่อบุญพารวย เดี๋ยวก็โค้งพายังก็
ของพารวย
โค้งพารวยแล้วก็
ใจบุญพาโชค
ไอ้บุญพาโซ
ครับคนมีโชค
คนมีโซ
ครับ
แต่หลายๆช่องกันละ แต่ว่า ร่วมกันได้หลาย ช่องละเผยแพร่ให้ญาติโยมเพิ่นได้โชคได้ลาภก็คือเน้นไปเลยก็2982
อืม
ถ้าว่าถูกแต่ธรรมดานะมัน
2992อันเดียวกันนี่เนาะปูเนาะ
มักตัวนี้แหละเพราะว่าเอาสูตรมันได้นี่
ครับ
เอาตามสูตรมันแม่นี่นะสูตรมันเคยออก
ครับผม
18ว่าหัน918มันเก้ากับ6ตัวเดียวกันนะ มันไม่ได้เอาใส่
ปู อันบักสองนี่ถ้ามันมามันน่าสิมาหลักสิบหรือหลักหน่วยปู
โอ้ยก็มักลักจิบแล้ว
กระสั้นผมสิวง28กับ29เนาะสันเนาะ
โอ้ มันใจอยู่มันใจตัวนี้ละ เพราะว่าสูตรได้มันสูตร6ตัวนี่มันไม่เคยผ่านมันเขาอยู่ว่าเท่า
อืม
แต่ว่า 80ก็มีได้เนี่ยอันเดียว
ฮะ ครับผม
แต่ว่ามันจะหลายตัว
เอาแต่ตัวเน้นๆนี่แหละปูถือกันให้มันถือดังจังๆรถให้เฮา
แต่ว่าจังว่าเอาเน้นๆเนี่ยนะมูนั่นแล้วแต่โยมที่พิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่าตัวเน้นๆก็คือตัวนี้แหละ
ครับผม
แต่ให้ญาติโยมมีความสุขความเจริญ
ครับ
สงกรานต์นี่ปีใหม่นี่ก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขบ่มีโรคมีภัยโรค
ครับผม
โควิดให้มันหายไป
ครับ
หลวงพ่อก็คือกันเด้อเดินทางปลอดภัยไปไหนไปเฮ็ดคลิปไปได้หลาย
สาธุปู
ได้เดือนได้หลายล้าน
ครับ
ได้หลายวิวได้เงินเดือน
โอ้ย
<laughs> ครับผมครับสาธุปู
ดีแล้วคิดว่าแค่ว่าสิโตไปหาอยู่
ครับ
ว่าสิโตไปหาอยู่ได้ว่าสิโตไปหาอยู่ได้สิไป
ครับ
บุญหลายแม่บุญสงกรานต์หลายหลายมุตงาน
ครับ อืม
เดี๋ยวกับคนตายเดี๋ยวกับบุญประเวทตึ้งว่าบุญ
ครับ
สงบุก
เอา
เจริญพรเจริญพรนะ
รบกวนปูซ้ำนี่แล้วขอบคุณปูหลายๆนะปูเด้อ
เจริญพรเจริญพรนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับปู